โอเคนะครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม มากันวันนี้เลย สิบโมงนะครับผมเมื่อวานนะจัดไปตอน เก้าโมงสูตรคนดู สี่ สูตรเจ็ดเค กี่นาทีวะนะประมาณ สิบ กว่านาทีนะครับผมจัดไป สี่ สูตรไม่เข้าสักสูตรเลยนะท่านผู้ชมเออ มันเป็นอีกอย่างวะ เออมาวันนี้นะผมเลยเวลามาอีกนิดนึงนะครับผมเนาะก็เมื่อวาน เก้าโมงวันนี้ขอ สิบโมงแล้วกันนะครับผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยมากับสูตรแรกนะครับผมอุ้ยค่าแกน ค่าแกนมาเกือบแสนเลยนะครับผมเฮ้ยน่าจะดีว่ะมา ขอโบนงโบนัสหน่อยช่วงนี้โบนัสเกลือมากนะครับผม <laughs> เวลาเช้าแบบนี้นะครับผมเนาะโอเคสูตรแรกนะครับผม จากคุณจิราพรนะฮะเออคอมเมนต์เข้ามาว่าทุนหนึ่งร้อยครับ เบ็ด สี่จุดห้าห้า ครั้งนะครับผม เจ็ดจุดห้าสิบ ครั้งแล้วก็ สิบสามจุดห้าสิบ ครั้งนะครับผมเนาะ สิบห้า ยาวๆครับกดมือครับจัดไปน้องๆ เออแล้วมีอีกสูตรของเมื่อวานนะครับผมบอกให้เล่นตอนบ่ายสาม มันหาเวลาไม่ได้เลยว่ะท่านผู้ชม เออ โอเคไปนะครับผมกดมือทั้งหมดเลยนะผมจะนับนิ้วเอาเพื่อไม่ให้เป็นการลืมนะครับผม ลืมบ่อยมากเนาะ ไม่แนะนำให้ทำตามดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้แอดโจ๊กหมูด้วยนะฮะ <coughs> เริ่มมาเบ็ด สี่จุดห้า นะครับผมเฮ้ยนี่ครั้งที่สามอยู่นะเฮ้ยมาโอ้โหมา ฟรีปินได้ไหม เมื่อวานสิบกว่านาทีนะครับผมโอ้โหสี่สูตรคิดดูมันเกลือแค่ไหนนะครับผม มีสูตรที่ทุนสามร้อยด้วยเออยังไม่เข้าเลยท่านผู้ชม จากที่ผมเคยเล่นนะครับผมอ่าเบ็ดหนักนะมันเข้าดีมากแต่เมื่อวานเป็นอีกอย่างไม่รู้นะผมสี่สูตร เงียบกริบ <laughs> เงียบกริบเลยโอเคต่อไป เจ็ดจุดห้า นะครับผมสิบครั้ง โอ้โห ดูน่าจะเกลืออีกละ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอก่อนเออไม่เกลือเท่าไหร่นี่ เดี๋ยวรอก่อน แกนขึ้นแสนนะดวงมักจะดีนะครับผม <laughs> เมื่อวานผมก็ลืมนะผมไม่ได้ดูแกนนะ ค่าแกนนะผมไม่รู้ว่าเมื่อวานเท่าไหร่ <coughs> ห้าครั้งไปน้องๆ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดโจ๊กหมูด้วยนะครับผม แตกหนักแตกไวนะครับผม แตกเกินห้าร้อยขึ้นไปนะ แจกนะครับผมเนาะ หนึ่งร้อย ก็ลุ้นๆกันสนุกๆนะครับผม ใครที่แบบเล่นแบบไหนแล้วดีแล้วได้อะ เออ มาแชร์เทคนิคกันหน่อยเนาะ แล้วก็ถ้าดีจริงนะครับผม ตามที่เงื่อนไขที่ผมบอกเนาะ ก็แจกไปนะฮะ ถือว่าสูตร สูตรดีนะครับผม ก็แจกแจกกันไป แต่ถ้าแตกนิดแตกหน่อยนะครับผม แตกไม่ถึงนะ ผมก็ไม่แจกนะผม เพราะผมก็ต้อง เออ เก็บทุนไว้เล่นต่อไปนะครับผม เออ ต้องแตกหนักๆจริงๆนะผมถึงจะแจกนะ ก็เข้าใจตามนี้ด้วยนะครับผม โอเค เสร็จ ต่อไปไปสิบสาม โอ้โห ขึ้นไปเรื่อยๆเว้ย สูตรนี้ สิบสาม สิบครั้งนะครับผม และจบที่เบ็ดสิบห้ายาวๆ แค่เบ็ดสิบสามนี่ผมไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ขอกำลังใจหน่อยนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะฮะ สวย สองลายมา หกสิบสาม ถ้าออกแบบนี้ก็ชื่นใจนะครับผมเนาะ โอ้โห <coughs> มา ลงมาอีก สวยครับผม มีลุ้นฟรีปินนะครับผมเนาะ โอ้โห สวยงามมากครับผม ขอขวานมาอีกแถวหนึ่งมา ฟรีปินห้า โอ้โห ยัง ยัง ฟรีปินห้า ลุ้นฟรีปินสิบมาครับผม เอาขวานมาไหม โอ้โห โล่มาอีก โอ้โห เอาว่ะ เอาว่ะ โอ้โห จบที่ฟรีปินสิบ ก็ถือว่าโอเคนะครับผม <laughs> เบ็ดสิบสามด้วย เอส เค มา มา เบ็ดสิบสามกดไปแค่สี่ครั้งนะครับผมเนาะ ได้ฟรีปินมาสิบเลยนะครับผม <laughs> แต่ต้องมาดูกันอีกทีว่าฟรีปินครั้งเนี้ย มีคุ้มหรือเปล่า มา มันก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ เออ แลกกับฟรีสิบครั้งอะ สิบครั้งคูณ สิบสามจุดห้า เข้าไปดิ เออ ก็ร้อยสามสิบกว่าแล้วนะ เออ ร้อยสามสิบห้าแล้วนะ เออ มา โอ้โห แต่ก็เกลือ เกลือ <laughs> เกลือนะครับผม อื้อหือ ลงมาแบบโคตรแบบโคตรดีอ่ะ โอ้โห ก็ไม่ได้อะไรเยอะนะครับผม แต่ก็ถือว่าโชคดีเข้าไปเนาะ เออ ไป รอบที่ห้าสิบสาม กดมือทั้งหมดเลยเนาะ เจ็ดไป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดสับตะไคร้ให้ด้วยนะครับผมเนาะ เออ ไป ห้าตัว <laughs> กูโดนดูด โอ้สวย กลัวโดนดูดนะ กลัวโดนดูด ไปรอบสุดท้ายของ สิบสาม นะครับผม ไป ครั้งที่สุดท้ายไม่จบไม่สวย ไป ต่อไปก็ สิบห้า ยาวๆแล้วกันนะครับผม กดอีกสักห้านาทีไป สูตรนี้ โหเล่นได้นานอยู่นะเนี่ย โหไม่เผื่อให้สูตรอื่นบ้างเหรอ คลิปนี้ <laughs> สูตรเดียวนะครับผม ถามว่าบวกไหม มันก็บวกนิดนึงนะครับผม แต่ไม่ได้เวอร์ว่ะ หรือผมต้องเปลี่ยนเวลาเล่นจริงๆวะเนี่ย ไป ไป ขึ้นค่าแกนแสนมาดวงไม่ค่อยจะดีเลย bet สิบห้าดูดอีกแล้ว โอ้โห bet สิบห้าดูดผมอีกแล้ว สวย โอ้ย มาว่ะ เออ แบบนี้ค่อยชื่นใจหน่อยนะผู้ชม เออ เอาเรื่องวะเฮ้ย มา เฮ้ย สูตรนี้มา อู้ สองร้อยก็โอเคนะ ถ้าใน ในมุมมองของแอดนะครับผม สองร้อยก็โอเคอยู่ ก็ถือว่าบวกนะครับผม แต่ไม่ได้บวกแตกเยอะขนาดนั้น ก็ถือว่าแบบมันไม่เวอร์อะเนาะ เออ มันก็ได้บ้างนะครับผม กดมือทั้งหมดนะ ขอลองใส่เทอร์โบไปดีไหม ไม่เอา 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 กลัวเปลี่ยนวิธีการกดไปแม่งจะโดนอีก โอ้โห มาสวย มันไม่เวอร์ โอ้โห ไม่ลง อุ้ย มา ยี่สิบ โอ้โห ขาดอีก โอ้โห ขาดอีกตั้งยี่สิบเลยว่ะ จะสองร้อย ถึงสองร้อยพอไหมท่านผู้ชม พอหรือเปล่า ไหวหรือเปล่า แค่นั้น หืม เนี่ย โดนดูดไปอีกแล้ว มาดิ ยี่สิบ <coughs> ใครที่อยากให้เล่นแบบไหนนะครับผม คอมเมนต์มาด้านล่างคลิปได้เลย ไม่วันนี้ก็วันหน้านะผมที่ผมจะเล่นให้นะฮะ ก็ไล่ไปตั้ง อ่า ทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมเนาะ ไล่ไปทุกคอมเมนต์เลย bet สิบห้าเมื่อวานผมก็ก็กดไม่ใช่เหรอวะ เออ โอ้โห น่าจะโดนดูดวะเฮ้ย ในช่วงนี้มันเป็นอะไรวะเนี่ย <laughs> ช่วงนี้มันเป็นอะไรวะเนี่ย ช่วงนี้ระวังหน่อยนะครับผมเนาะ เออ ขอแถวสามวิมีลุ้น มีลุ้นอยู่ แถวสามมงกุฎมา ไม่มงกุฎก็ โอ้โห สวยครับผมมา big win ไหมล่ะ big win ไหม โอ้โห ยังไม่ big win ว่ะเอ้ย big win แน่นอนนะครับผม free spin ด้วย สวยมาร้อยห้าสิบห้าครับผม big win มาสองครั้งติดนะฮะ เอ้ย เอาว่ะ สูตรนี้ ไม่ไวก็ขอช้าๆแบบได้ชัวร์ๆนะครับผมเนาะ แตกไม่หนักไม่ไวแต่ก็ขอช้าๆชัวร์ๆหน่อยนะเพื่อนนะ เออ เอาเรื่องเว้ย เอาเรื่องจัดๆ เออ อุ้ยตอนนี้มาลุ้นนะครับผม ลุ้นสามร้อยแล้วกัน มาสองร้อยสวยงาม อีก bet หนึ่ง ฟรี bet หนึ่ง ขอแล้วกัน สวยครับผม ขอโล่มาแถวสามแล้วกันเพื่อน โอ้โหขวานมาก่อน โอ้โหไอ้โล่อยู่ข้างบนนะท่านผู้ชมเนี่ย โล่อยู่ข้างบนนะครับผม โอ้โหขวานมาก่อน โอ้ถ้าได้โล่ช็อตนี้นะครับผมเนาะสามร้อยง่ายๆเลยนะครับผม โอเค ขอกดไปต่อลุ้นสามร้อยแล้วกันนะครับผม แต่ไม่ให้ต่ำกว่าสองร้อยเนาะ ดูดิ ไอ้เจ้าหมูจะทำได้หรือเปล่ากับสูตรคนดูแบบนี้นะฮะ โอ้โห ดวงดีจัด <laughs> บอกเลยว่าดวงดีจัดๆนะครับผม ปึ๊บปึ๊บเออสวยครับผมสี่ตัว สวย โอ้โห เกือบได้ free spin อีกแล้ว ไปต่อครับผม ได้ไหม โอ้โหช็อตเมื่อกี้ได้มงกุฎจริงๆนะฮะ ภาวนาให้ลง มันก็ลงจริงนะครับผม ต้องขอบคุณทางโรม่าด้วยนะฮะ ที่เห็นถึงความพยายามของแอดโจหมูนะครับผมไป เออ ไม่ได้แตกเวอร์แตกวังเลยว่า ช่วงนี้ขอเวอร์เวอร์หน่อยเฮ้ย ไม่มีคลิปแบบเวอร์เวอร์เลยนะครับผม อืม ไป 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 โอ้โห เงียบเหงาเหลือเกิน เออ ขึ้นสองร้อยจะสามร้อยมากูต้องเสียลงไปสองร้อยอีกแล้วเหรอเนี่ย โอเคพอนะครับผม <laughs> จะเคสได้ถึงสามร้อยแม่งยัดเคจะลงไปร้อยกว่าอีกแล้วนะครับผมโอเครักษาส่วนน้อยนะครับผมเพื่อเสียส่วนมากนะฮะเออพูดถูกหรือเปล่าเนี่ย ก็ดีกว่าจะหมดตัวเอานะครับผมแล้วก็บวกมาร้อยหนึ่งกับสูตรนี้นะฮะก็ ยังไงก็ลองไปเล่นก็ไม่เสียหายนะครับผมแล้วใครที่อยากจะเล่นก็ระมัดระวังด้วยนะครับผมเจอกันในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้แอดโจ๊กหมูต้องขอตัวไปพักก่อนนะฮะไปกินข้าวกินปลาก่อนนะครับผมสิบโมงข้าวเช้ายังไม่ได้กินเนี่ยเออเจอกันใหม่เนาะก็ บ๊ายบายนะครับผม จุ๊บจุ๊บ